สวัสดีครับอาจารย์คอนเต้ครับ ขอถามหน่อยครับทำไมเวลาคุมทีมข้างสนามเนี่ยชอบแหกปากชอบโวยวายครับ
เอาเวลาคุมทีมข้างสนามมันก็ต้องออกแอคชั่นมันๆเดือดๆโหดๆแล้วเนาะ มันจังกระตุ้นลูกทีมได้ดีครับ ลูกทีมจังมีความย่าน มันจังฟังความฟังคำสั่งนะ สิให้มาอันหน่อมแนมคือบักอันโซชาโอ้ย มันคือสิไปคุมไผได้ครับแบบนั้นนั่น ลูกทีมบ่เคารพบ่พอครับ บางเทื่อมันก็ตบหัวเฮาเล่นพร้อมพู้นแหล้ว
เอ๊ะแล้วทำไมพี่เวียกับเบลล่าเนี่ยถึงเลิกกันล่ะครับ
แล้วกูสิไปฮู้ติบักบ้า แต่สิตอบให้ก็ได้นะ ไหนๆกะไหนๆล่ะเขาเลิกกันก็ย้อนว่า 1. เวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยหมอนี่มักขี่มอไซค์จนนั่นหน้าแลหน้าดำ 2. เวียเพิ่นอายุหลายกว่าปีที่แล้วนั่นนะ 3. งัวเล่าสิออกลูก และที่สำคัญข้อ 4มึงฟังกันดีๆเด้อ มันเกี่ยวหยังกับกูบัดนี้ แม่งเอ้ย
เอ้าเหรอครับ ประทานโทษครับผม แล้วทำไมถึงยึดในระบบกองหลัง3คนมาตลอดครับ ผมไม่เข้าใจ
ก็ย้อนว่าระบบหลัง3เนี่ย มันสิเฮ็ดให้อุ่นใจเรื่องเกมรับเพราะเฮามีเซนเตอร์แบ็กยืนเป็นหัวหลักหัวต่อตั้งว่า3คนพุ่นนะ แต่ข้อเสียก็คือตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยทั้งสองฝั่งที่คอยเติมเกมนี่ขึ้นขึ้นลงลงมันก็อาจสิเมื่อยแน่ย้อนแล่นขึ้นแล่นลงนี่ละต่อไปนี่ถ้าคอยไปคุมทีมใดวิงแบ็กสิบ่มีคำว่าเมื่อยต่อให้สิเติมเกมลุกตลอด90นาทีก็สร้างเพราะก่อนแข่งนักเตะในตำแหน่งวิงแบ็ก ต้องได้เติมสมุนไพรก่อนผู้ละหลุม2หลุมหลังบักบ่เคยเติมสมุนไพรมาก่อนก็อาจสิมีการหากแตก ก่อนลงสนามก็เป็นได้เพราะว่าการเติมปืดแรกนี่มันถือเป็นการเปิดข้อซึ่งกูนี่ละเป็นคนย่ำแล้วก็ซ้อยให้นักเตะเองกับมือใส่ใจทุกรายละเอียดกะประมาณนี้ละสู้การจัดการในสไตล์อันโตนิโอคอนเต้ฮู้ไปละบัดนี้ว่าเป็นหยังวิงแบ็กทีมสเปอร์คือยิ้มคืออารมณ์ดีหัวกากากทุกนัดที่ลงเตะ
อันน่าสุดยอดครับ วันหลังเนี่ยเอามาฝากผมกับทีมงานผมมั่งนะครับ แล้วยังเสียดายอยู่ไหมครับที่ไม่ได้คุมทีมแมนยูอะครับ
เสียดายหยังล่ะสูไผบอกแมนยูมันซ่ามันลี่ล่าบ่เซ็นสัญญากับกูจักเทื่อล่ะสมนำนาสเปอร์เอาสมนำนาสเปอร์เซ็นสัญญากับกูก่อนจ้อยแต่เห็นเขาได้กุนซือใหม่แล้วเด้ล่ะอันอิหยังก็พอใหญ่ลาบลังนกนั่นแหม คืออยู่ผลงานในเยอรมันเล่าดีอยู่ดอก
เอ๊ะแล้วตลาดนักเตะรอบนี้เนี่ยมีแผนที่จะเสริมทัพจุดไหนตำแหน่งไหนไหมครับ
ก็อยากเสริมอยู่อยากเสริมทัพตำแหน่งประธานสโมสรก่อนเลยเดี๋ยวบ่แล้วเอาบักเก่านี่เด้อหนีไปไกลๆส้นตีนบักแดเนียลเลวีแหม แม่งขี้ถี่ขี้เหนียวฮ้าย ขี้ถี่ขี้เหนียวคัก มึงเห็นบ่ตอนตลาดนักเตะรอบแรกนั่น สิขายบักแฮร์รี่เคนได้อยู่แล้ว แมนซิตี้มาซื้อให้ราคาโคตรงาม แม่งบ่ยอมขายให้เขา อยากได้ราคาหลายกว่านั้น เขาเลยเปิดดากหนี ดีลล่มจ้อย เป็นจั่งใดบาดนี้ ตอนนั้นเขามาซื้อ 100 ล้านบ่ยอมขาย ตอนนี้ขาย 150 บาท เขากะจักสิซื้อบ่บุ ฟอร์มตกแล้วตกอีกแบบนี้ กองหลังยังยิงหลายกว่ามันอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อ เบิกยากเบิกซ้าฮ้าย งบซื้อนักเตะกะได้ กูละนาย ส่วนตำแหน่งที่กูอยากเสริมทัพอีหลีก็คือตำแหน่งแม่ครัวเด้อ และที่สำคัญต้องเป็นแม่ครัวจากประเทศไทยเท่านั้น มันจั่งต้มไก่ใส่ซาแซ่บ จั่งใดมื้อนี้กะขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มารบกวนเวลาอันมีค่าของกู ทีหลังบ่ต้อง
อุ๊ย สายหลุดไปอีกแล้วครับ ยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจสายปั่นลั่นจอด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้สัมภาษณ์ใคร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ